Hello, my name is กรวิทย์ การะเวก My nickname is Titan. Lesson 1 บทที่1 Lesson 1 บทที่1 Ant มด Ant มด Baby เด็กทารก Baby เด็กทารก Cake เค้ก Doll ตุ๊กตา Doll ตุ๊กตา Elephant ช้าง Elephant ช้าง Family ครอบครัว Family ครอบครัว Goat แพะ Goat แพะ House บ้าน House บ้าน Ice cream ไอศกรีม ไอศกรีม จ้า ไอศกรีม ไอศกรีม jar โอ่ง jar โอ่ง Kangaroo จิงโจ้ Kangaroo จิงโจ้ Lion สิงโต Lion สิงโต Man ผู้ชาย Man ผู้ชาย Net ตาข่าย Net ตาข่าย Ox วัวตัวผู้ Ox วัวตัวผู้ Pin เข็มหมุดเข็มกลัด Pin เข็มหมุดเข็มกลัด Queen พระราชินี Queen พระราชินี Rat หนู Rat หนู Ship เรือ Ship เรือ Telephone Telephone โทรศัพท์ Telephone โทรศัพท์ Umbrella ร่ม Umbrella ร่ม Volcano ภูเขาไฟ Volcano ภูเขาไฟ Wig ผมปลอม วิกผมปลอม Xmas วันคริสต์มาส Xmas วันคริสต์มาส Yo-yo ลูกดิ่ง โยโย่ลูกดิ่ง Zebra ม้าลาย Zebra ม้าลาย Can กระป๋อง Can กระป๋อง Pan กระทะ Pan กระทะ Van รถตู้ Van รถตู้ Pen ปากกา Pen ปากกา Hen แม่ไก่ Hen แม่ไก่ Bee ผึ้ง Bee ผึ้ง Tree ต้นไม้ Tree ต้นไม้ Free อิสระได้เปล่า ฟรีอิสระได้เปล่า Bin ถังขยะ Bin ถังขยะ Sick ป่วย Sick ป่วย Thick หนา Thick หนา Pig หมู Pig หมู Lock แม่กุญแจ Lock แม่กุญแจ Sock ถุงเท้า Sock ถุงเท้า Dog สุนัข Dog สุนัข Log ท่อนซุง Log ท่อนซุง Moon ดวงจันทร์ Moon ดวงจันทร์ Pool สระว่ายน้ำ Pool สระว่ายน้ำ Hut กระท่อม Hut กระท่อม Cup ถ้วยกาแฟ Cup ถ้วยกาแฟ Bus รถประจำทาง Bus รถประจำทาง Brush แปรง Brush แปรง Bush พุ่มไม้ Bush พุ่มไม้ Push ผลัก Push ผลัก Lesson 2 บทที่2 Lesson 2 บทที่2 Greeting การทักทาย Greeting การทักทาย Hello สวัสดี Hello สวัสดี Nice ดี Nice ดี See พบเห็น See พบเห็น Two ด้วยกัน Two ด้วยกัน Hi สวัสดี Hi สวัสดี Glad ดีใจ Glad ดีใจ Meet พบ Meet พบ Morning ตอนเช้า Morning ตอนเช้า Fine ดีสบายดี Fine ดีสบายดี Thank you ขอบคุณ Thank you ขอบคุณ Afternoon ตอนบ่าย Afternoon ตอนบ่าย Evening ตอนเย็น Evening ตอนเย็น Goodbye ลาก่อน Goodbye ลาก่อน Again อีกครั้ง Again อีกครั้ง Good night ราตรีสวัสดิ์ Good night ราตรีสวัสดิ์ Lesson 3 บทที่3 Lesson 3 บทที่3 Introduction การแนะนำ Introduction การแนะนำ Come in เข้ามา Come in เข้ามา This นี่ This นี่ Please โปรดกรุณา Please โปรดกรุณา New ใหม่ New ใหม่ Student นักเรียน Student นักเรียน Friend เพื่อน Friend เพื่อน Name ชื่อ Name ชื่อ ประถม ชั้นประถม ประถม ชั้นประถม That นั่น That นั่น Woman ผู้หญิง Woman ผู้หญิง Miss Miss นางสาว Miss นางสาว Teacher ครู Teacher ครู Girl เด็กหญิง Girl เด็กหญิง Boy เด็กชาย Boy เด็กชาย Lesson 4 บทที่4 Lesson 4 บทที่4 Body ร่างกาย Body ร่างกาย Head ศีรษะ Head ศีรษะ Eye ตา Eye ตา Ear หู Ear หู Nose จมูก Nose จมูก Neck คอ Neck คอ Mouth ปาก Mouth ปาก Arm แขน Arm แขน Hand มือ Hand มือ Leg ขา Leg ขา Foot เท้า Foot เท้า Have มี Have มี Has มี Has มี Long ยาว Long ยาว Short สั้น Short สั้น Big ใหญ่ Big ใหญ่ Small เล็ก Small เล็ก Glass แก้ว Glass แก้ว Box กล่อง Box กล่อง Sheep แกะ Sheep แกะ Giraffe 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 ยีราฟ Lesson 5 บทที่ 5 Lesson 5 บทที่ 5 Number จำนวน Number จำนวน zero 0 one 1 two 2 three 3 four 4 five 5 six 6 seven 7 eight 8 nine 9 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 30 30 40 40 50 50 There ที่นั่น There ที่นั่น There is มี There is มี There are มี There are มี Here ที่นี่ Here ที่นี่ Count นับ Count นับ These เหล่านี้ These เหล่านี้ Those เหล่านั้น Those เหล่านั้น How many จำนวนเท่าไหร่ How many จำนวนเท่าไหร่ Car รถยนต์ Car รถยนต์ Bird นก Bird นก Book หนังสือ Book หนังสือ Ruler ไม้บรรทัด Ruler ไม้บรรทัด Pencil ดินสอ Pencil ดินสอ Flower ดอกไม้ Flower ดอกไม้ Candle เทียน Candle เทียน Orange ส้ม Orange ส้ม Key กุญแจ Key กุญแจ Ball ลูกบอล Ball ลูกบอล Circle วงกลม Circle วงกลม Triangle สามเหลี่ยม Triangle สามเหลี่ยม Square สี่เหลี่ยม Square สี่เหลี่ยม Lesson 6 บทที่ 6 Lesson 6 บทที่ 6 House บ้าน House บ้าน Bicycle รถจักรยาน Bicycle รถจักรยาน Father พ่อ Father พ่อ Mother แม่ Mother แม่ Sister พี่สาวน้องสาว Sister พี่สาวน้องสาว Brother พี่ชายน้องชาย Brother พี่ชายน้องชาย Son ลูกชาย Son ลูกชาย Daughter ลูกสาว Daughter ลูกสาว Grandmother ย่ายาย Grandmother ย่ายาย Grandfather ปู่ตา Grandfather ปู่ตา Uncle ลุงอาหรือน้าชาย Uncle ลุงอาหรือน้าชาย Aunt ป้าอาหรือน้าสาว Aunt ป้าอาหรือน้าสาว Toy ของเล่น Toy ของเล่น Kind ใจดี Kind ใจดี Good ดี Good ดี Do ทำ Do ทำ Does ทำ Does ทำ Parents พ่อแม่ Parents พ่อแม่ Housework งานบ้าน Housework งานบ้าน Housewife แม่บ้าน Housewife แม่บ้าน Bedroom ห้องนอน Bedroom ห้องนอน Living room ห้องนั่งเล่น Living room ห้องนั่งเล่น Kitchen ห้องครัว Kitchen ห้องครัว Bathroom ห้องน้ำ Bathroom ห้องน้ำ Wash ล้างซัก Wash ล้างซัก Cook ทำอาหาร Cook ทำอาหาร Clean ทำความสะอาด Clean ทำความสะอาด Sweep กวาด Sweep กวาด Floor พื้น Floor พื้น Dish จาน Dish จาน Other อื่นๆ Other อื่นๆ Clothes เสื้อผ้า Clothes เสื้อผ้า Water น้ำรดน้ำ Water น้ำรดน้ำ Plant พืช Plant พืช Feed ให้อาหารสัตว์ Feed ให้อาหารสัตว์ Animal สัตว์ Animal สัตว์ Iron เตารีด รีดผ้า Iron เตารีด รีดผ้า Cut ตัด Cut ตัด Grass หญ้า Grass หญ้า Read Read อ่าน Read อ่าน Newspaper หนังสือพิมพ์ Newspaper หนังสือพิมพ์ Walk เดิน Walk เดิน Yard สนามหญ้า Yard สนามหญ้า Listen to ฟัง Listen to ฟัง Radio วิทยุ Radio วิทยุ Watch ดู Watch ดู Television โทรทัศน์ Television โทรทัศน์ Play เล่น Play เล่น With ด้วยกับ With ด้วยกับ Home บ้าน Home บ้าน Help ช่วยเหลือ Help ช่วยเหลือ Lesson 7 บทที่ 7 Lesson 7 บทที่ 7 Classroom ห้องเรียน Classroom ห้องเรียน Blackboard กระดานดำ Blackboard กระดานดำ Picture รูปภาพ Picture รูปภาพ Map แผนที่ Map แผนที่ Clock นาฬิกา Clock นาฬิกา Chair เก้าอี้ Chair เก้าอี้ Desk โต๊ะเรียน Desk โต๊ะเรียน Table โต๊ะ Table โต๊ะ Pen ปากกา Pen ปากกา Pencil ดินสอ Pencil ดินสอ Notebook สมุด Notebook สมุด Broom ไม้กวาด Broom ไม้กวาด Window หน้าต่าง Window หน้าต่าง Door ประตู Door ประตู Eraser ยางลบ Eraser ยางลบ Where ที่ไหน Where ที่ไหน In ใน In ใน On บน On บน Under ใต้ Under ใต้ In front of ข้างหน้า In front of ข้างหน้า Behind ข้างหลัง Behind ข้างหลัง Between ระหว่าง Between ระหว่าง Electric fan พัดลม Electric fan พัดลม Ceiling เพดาน Ceiling เพดาน Row แถว Row แถว Lesson 8 บทที่ 8 Lesson 8 บทที่ 8 Come in เข้ามา Come in เข้ามา Go out ออกไป Go out ออกไป Please กรุณาโปรด Please กรุณาโปรด Excuse me ขอโทษ Excuse me ขอโทษ Sorry เสียใจ Sorry Sorry เสียใจ Stand up ยืนขึ้น Stand up ยืนขึ้น Sit down นั่งลง Sit down นั่งลง Here ที่นี่ Here ที่นี่ There ที่นั่น There ที่นั่น Spell สะกด Spell สะกด Write เขียน Write เขียน Go ไป Go ไป Open เปิด Open เปิด Close ปิด Close ปิด Give ให้ Give ให้ Show แสดง Show แสดง Make ทำ Make ทำ Noise เสียง Noise เสียง Play เล่น Play เล่น Wall กำแพง Wall กำแพง Teach สอน Teach สอน Study เรียน Study เรียน Draw วาดรูป Draw วาดรูป Talk พูด Talk พูด Swim ว่ายน้ำ Swim ว่ายน้ำ Sleep นอน Sleep นอน Run วิ่ง Run วิ่ง Arrive มาถึง Arrive มาถึง Use ใช้ Use ใช้ Put วางใส่ Put วางใส่ Push ผลัก Push ผลัก Jump กระโดด Jump กระโดด Lesson 9 บทที่ 9 Lesson 9 บทที่ 9 Can สามารถ Can สามารถ Drink ดื่ม Drink ดื่ม Sing ร้องเพลง Sing ร้องเพลง Fly บิน Fly บิน Ride ขี่ Ride ขี่ Drive ขับรถ Drive ขับรถ Over เหนือ Over เหนือ Climb ปีน Climb ปีน Dance เต้นรำ Dance เต้นรำ Monkey ลิง Monkey ลิง Flower ดอกไม้ Flower ดอกไม้ Rope เชือก Rope เชือก Horse ม้า Horse ม้า Guitar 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 กีตาร์ Guitar กีตาร์ Quickly อย่างรวดเร็ว Quickly อย่างรวดเร็ว Fence รั้ว Fence รั้ว Lesson 10 บทที่ 10 Lesson 10 บทที่ 10 Nurse ยังพยาบาล Nurse ยังพยาบาล Doctor แพทย์ Doctor แพทย์ Gardener คนสวน Gardener คนสวน Shopkeeper เจ้าของร้านค้า Shopkeeper เจ้าของร้านค้า Policeman ตำรวจ Policeman ตำรวจ Soldier ทหาร Soldier ทหาร Singer Singer นักร้อง Singer นักร้อง Dancer นักเต้นรำ Dancer นักเต้นรำ Postman บุรุษไปรษณีย์ Postman บุรุษไปรษณีย์ Police Station สถานีตำรวจ Police Station สถานีตำรวจ Post Office ที่ทำการไปรษณีย์ Post Office ที่ทำการไปรษณีย์ Work ทำงาน งาน Work ทำงาน งาน Hospital โรงพยาบาล Hospital โรงพยาบาล Farmer ชาวนา Farmer ชาวนา Cook คนปรุงอาหาร Cook คนปรุงอาหาร Waiter คนเสิร์ฟอาหารชาย Waiter คนเสิร์ฟอาหารชาย Restaurant ภัตตาคาร Restaurant ภัตตาคาร Garden สวน Garden สวน Dig ขุดดิน Dig ขุดดิน Engineer วิศวกร Engineer วิศวกร Factory โรงงาน Factory โรงงาน Fisherman ชาวประมง Fisherman ชาวประมง Housewife แม่บ้าน Housewife แม่บ้าน Fruit seller คนขายผลไม้ Fruit seller คนขายผลไม้ Baker คนทำขนมปัง Baker คนทำขนมปัง Carpenter ช่างไม้ Carpenter ช่างไม้ Thank you. Goodbye.